สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย แล้วก็หลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะเอาล่ะ คิดว่าหลายท่านที่เป็นแฟนน้องหลิงน้องออมเมื่อวานคงจะได้ดูคลิปรายการคำต้องห้ามไปแล้วเนาะ เออ เอก็ไม่เคยดูรายการนี้นะ อันนี้พูดตามตรงไม่ค่อยได้ดูรายการอะไรพวกเนี้ยนะคะ ก็ครั้งนี้อีกแล้วเหมือนกันที่เป็นครั้งแรกที่ได้ดูเหมือนรายการ จี พี เอส อะ เอก็ไม่เคยดูเลย แต่เพราะน้องหลิงออมก็เลยเออได้ดู ก็เออรายการมันก็สนุกดีเนาะ เออ แล้วก็รายการเนี้ยดี คำต้องห้ามเนี้ยรายการนี้ดี ดียังไงเอ หนึ่งสนุกใช่ไหม สองตลก แต่เหนือสิ่งอื่นใดมันดูอะไรรู้ป่ะ มันดูว่าศิลปินดาราที่รับเชิญมาเนี่ย มันเกี่ยวกับมันบ่งไอการเล่นเกมพวกเนี้ยมันบ่งถึงความฉลาดอะคุณเข้าใจป่ะ แล้วก็บอกนิสัยด้วยว่านิสัยตัวตนของดาราศิลปินคนนั้นน่ะเป็นยังไง มันออกมาหมดเลยผ่านการเล่นเกมเล่นกีฬาก็ด้วยนะ เออ อย่างถ้าวันงานฟุตบอลของทางช่องสามอะ ถ้ามันจะมีพิเศษบอกว่ามีกีฬาอะไรเล็กๆน้อยๆให้ เออ นอกจากฟุตบอลแบบว่ามาช่วงพักครึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ไม่รู้แหละ ถ้ามันมีกีฬาอะไรให้นิดๆหน่อยๆ เตะตะกร้อหรอ เหมือนที่พี่จีน่าบอกหรอ หลิงออมมาเตะตะกร้อทีมกันอะไรอย่างเงี้ยหรอ เออ มันก็คงขำๆดี กีฬา เกม พวกเนี้ยมันวัดหนึ่ง วัดความฉลาด มันสมองอะ ฉลาดไหม สอง ดูนิสัยได้ นิสัยตัวตนของคนคนนั้นเป็นยังไง และจากรายการคำต้องห้ามดูแล้วเห็นนิสัยอะไรหรอ หนึ่ง รู้เลยว่าน้องหลิงน้องออมฉลาดมีสมอง โดยเฉพาะน้องหลิงเนี่ยที่ว่าภาษาไทยไม่ค่อยสันทัด แต่คุณขาหลอกนางอะไรไม่ได้เลยนะ นางกลับมาหลอกคนอื่นด้วย โดยเฉพาะน้องออมโดนตกไปเต็มๆเลย โดนพี่หลิงหลอก หลอกให้พูดหลอกอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ตั้งใจหรอกนะ เออ ก็ยังไงล่ะ จริงๆเรียกว่าน้องหลิงหลอกหรอไม่เชิงหลอกหรอก มันก็นะมันก็เล่นเกมกันอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่น้องออมดูแล้วก็นิสัย เออ น้องออมนิสัยไม่เหมือนพี่คนโตเลยเนาะ นิสัยเหมือนน้องเล็กอะไรอย่างเงี้ย ก็คงจะเป็นไปได้ว่าเล็กสุดในรายการนะเนาะ ก็จะชอบโดนพี่ๆแกล้งอะไรหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ไม่เชิงแกล้งมากอะไรหลายแต่เอ็นดูอะไรทั้งหมดทั้งมวล แต่พี่หลิงเนี่ยฉลาดหัวไวนะคะ ไม่นึกว่าพี่หลิงจะแบบ คือมันเป็นเกมนี้มันเป็นเรื่องของภาษา เรื่องภาษาเลยจริงๆนะ แล้วพี่หลิงก็สามารถแบบเอาตัวรอดมาได้จนได้ที่สองของเกมอะคุณ เก่งนะ ผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดา คุณสมองของคนฮ่องกงอ่ะเขาไม่ปกติหรอก <laughs> ไม่ได้หมายความว่าเขาบ้าเบอร์อะไรไม่ใช่นะ สมองเขาเลเวลเขาอะไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนนะ เออ คุณเข้าใจป่ะฮ่องกงอ่ะอยู่ที่นั่นมันต้องแบบว่า พูดตรงๆก็คือแข่งแย่งชิงดีอะคุณ เมืองเขาเล็ก สถานที่อะไรเขาก็เล็ก คุณจะอยู่รอดได้ในเมืองฮ่องกงอ่ะมันต้องแบบว่า ปากกัดตีนถีบต้องแข่งแย่งต้องหัวไวต้องมีไหวพริบไม่งั้นคุณก็เอาคนอื่นโดนคนอื่นเอาไปอ่ะ คุณเข้าใจป่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเขามาเทียบกับคนไทยอะไรเขาจะดูเขาว่องไวอ่ะ คุณเคยเห็นคนฮ่องกงเชื่องช้าไหมล่ะทำอะไรช้าๆไม่เคยอ่ะ จริงๆ คนฮ่องกงคนสิงคโปร์เองไม่เคยเห็นใครช้าๆเลยนะแบบเนิบเนิบนับนับพูดพี่หลิงพูดอ่ะอาจจะพูดช้าๆแต่จริงๆหัวเขาไม่ได้ช้า หัวไวปุ๊บพับปุ๊บพับดูก็รู้แล้วดูตาพี่หลิงสิ ตาอย่างเงี้ย ฉลาด เอาอวยกันเข้าไปอ่ะเดี๋ยวนะ หาว่าอวยอ่ะพอจบ <laughs> นะคะเกมนี้ดีนะคะมัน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 บ่งถึงเออมันดูได้อะเนาะทั้งเรื่องของความฉลาดเรื่องของไหวพริบเรื่องนิสัยด้วยนะนิสัยใจคออะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้นประมาณนั้น น้องออมก็ออกแนวย้อมอะเออ ก็ก็น้องออมอะเป็นคนชอบสนุกชอบเล่นเกมอะไรพวกนี้แหละนะคะแต่พอแพ้ก็แบบก็บางคนแพ้โวยวายนะคุณใช่ไหมไม่ยอมแต่น้องออมก็ยิ้มยิ้มอะไรไปก็แบบเออแหมอะไรมันจะจริงจังขนาดนั้น คุณเคยเห็นป่ะบางคนเล่นเกมแบบนิดๆหน่อยๆแพ้แล้วโวยวายแบบโอ๊ยอะไรจะขนาดนั้นก็แค่เกมป่ะเออมันบ่งนิสัยได้ไงใช่ไหมอ่ะจบจบจบอ้าวจบแล้วเหรอเอทำไมวันนี้มาเร็วไปเร็วไม่ใช่มันมีเรื่องนิดนึงเมื่อวานเอก็เกริ่นไปบ้างแล้วนะ จริงๆอะไม่อยากทำเพราะมันดูเหมือนดราม่าเดี๋ยวจะเครียดกันไปใหญ่แต่รู้สึกมันก็จะใหญ่เหมือนกันสุพรรณมาอีกแล้วเอเออนะคือเกิดอะไรขึ้นตั้งแต่เมื่อวานเอก็เริ่มเห็นแล้วล่ะเคยเกริ่นไปว่า ภายใต้เบื้องหน้าแฟนมิตเวียดนามที่เราว่าหวานสุดสนุกสุดในบรรดางานแฟนมิตที่ผ่านมาของน้องหลิงน้องออมยกให้เป็นที่หนึ่งใช่ไหมแต่แต่แต่คุณขาเบื้องหลังบอกแล้วพี่สาวเวียดนามบอกเดี๋ยวเดี๋ยว รอให้จบงานแฟนมิตเวียดนามไปก่อนเถอะเดี๋ยวฉันจะยับเลยเขาไม่พูดถึงขนาดนั้นหรอกแต่เขาบอกอย่างนี้จริงๆว่าฉันเห็นว่างานแฟนมิตมันใกล้เข้ามาแล้วเดี๋ยวก่อนรอให้งานแฟนมิตจบไปให้แบบเรียบร้อยก่อนฉันจะมานะเอาเรื่องแล้วก็เอาเรื่องจริงๆตอนแรกเป็นทางพี่สาวเวียดนามก่อนเลยค่ะนะเอไปเห็นมาอุ้ยเขียนยืดยาวเพราะเอบอกแล้วพี่สาวเวียดนามเนี่ยเขาน้องๆพี่สาวจีนเลยนะเขาจะ in detail แต่เขาจะ in detail ไปอีกสไตล์หนึ่งแต่ in detail คุณนะฮะเขียนเป็นหน้าๆคุณว่าเกิดเรื่องเกิดราวอะไรขึ้นบ้างนะคะอ่ะมาดูกันอันนี้มาจากบ้านน้องออมเดี่ยวที่เวียดนามชื่อบ้านโอ้ไมออมเวียดนามขออนุญาตนะคะเขาเขียนเป็นภาษาเวียดนามนะแต่เอก็ไปแปลมาสรุป นะคะสรุปประเด็นงานแฟนมีตติ้งครั้งแรกของหลิงออมในเวียดนามมาค่ะมาดูเบื้องหลังกันว่างานแฟนมีตภายหน้าที่เราแบบชื่นชมยกย่องให้เป็นที่หนึ่งของบรรดาแฟนมีตเบื้องหลังพวกเขาต้องเจออะไรกันบ้างนะคะ ข้อแรกเลยค่ะเขาบอกว่าการจัดวางแบนเนอร์ Exhibitor ไม่ได้จัดเตรียมตำแหน่งแบนเนอร์ตามที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้นะคะ โดยแบนเนอร์ของทางบ้านเดี่ยวเนี้ยถูกวางไว้ไกลจากจุดเช็คอินมากๆ สอง เรื่องของความล่าช้า delay การตั้งบูธล่าช้าแล้วก็ไม่มีประสิทธิภาพทำให้เกิดความล่าช้าเป็นอย่างมาก สาม คิวที่สับสนนะคะเขาบอกคิวในการรับ benefit อ่ะมันไปทับซ้อนกับจุดเช็คอินแล้วก็จุดรับของขวัญของโอ้ไมออมเวียดนามทำให้แฟนๆไม่สามารถถ่ายรูปได้จุดต่างๆได้รับความเสียหายและต้องได้รับการซ่อมแซมอย่างต่อเนื่องโดยเจ้าหน้าที่ ข้อสี่ ขาดแคลนกำลังคนและก็อุปกรณ์ด้วย Exhibitor มีเจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอขาดเครื่องสแกนของขวัญนะคะขาดเครื่องขาดเครื่องสแกนตั๋วและของขวัญแล้วยังต้องพึ่งเจ้าหน้าที่ประจำบ้านเพื่อช่วยเหลือด้วยข้อห้าไม่มีคำแนะนำใดๆให้ไม่มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลต่อคิวแฟนคลับต้องเข้าไปสอบถามที่จุดจำหน่ายของขวัญข้อหกเวลาเช็คอินไม่ถูกต้องเจ้าหน้าที่ในโซน H และ L แจ้งเวลาเช็คอินผิดและเตรียมพร้อมหลังจากที่แฟนๆแจ้งเตือนแล้วเท่านั้นข้อเจ็ด อย่าเพิ่งท้อใจนะคะมีทั้งหมดกี่ข้ออ่ะสิบสองข้อข้อเจ็ดเรามาครึ่งทางแล้วค่ะทุกคนเอาต่อเลยเอ ข้อเจ็ดก็คือการตรวจสอบความปลอดภัยไม่ดีการตรวจสอบกระเป๋าทำอย่างไม่มีความระมัดระวังเลยข้อแปดการตัดโปรแกรมความล่าช้าของ Exhibitor ทำให้มีการตัดส่วนที่คาดหวังไว้หลายส่วนออกจากงานแฟนมีตติ้งอ๋อแสดงว่าเขายังมีทีเด็ดอีกนะแต่ว่าถูกตัดออกไปข้อเก้า Benefit ไม่ชัดเจนการแจกจ่ายสิทธิประโยชน์คลุมเครือและอาจเกี่ยวข้องกับการปลอมแปลงลายเซ็น เอไปอ่านคร่าวๆมาเหมือนเขาบอกว่าเกรงว่าลายเซ็นที่ได้อะจะไม่ใช่ลายเซ็นจริงของน้องหลิงน้องออมไม่รู้สิเดี๋ยวมาดูกันข้อสิบที่นั่งไม่เป็นธรรมที่นั่งในชั้นที่สูงกว่าจะมีทัศนวิสัยที่ไม่ดีก็คือมองไม่ชัดนะคะคนที่อยู่สูงๆนั่นน่ะฮอลมันใหญ่อะเนาะก็ต้องแหมอยู่สูงก็ต้องมองทางจออ่ะใช่ไหมอืมอ่ะมาดูข้อสิบเอ็ดค่ะพฤติกรรมไม่เป็นมืออาชีพ Exhibitor ใช้ภาษาที่ไม่เหมาะสมเมื่อพูดถึงศิลปิน ข้อ สิบสอง ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ข้อบกพร่องทางเทคนิค เวทีแสงและเสียงได้รับการจัดการไม่ดี บดบังมุมมองของแฟนๆ และขาดความยืดหยุ่น สรุปเลย ทีมจัดงานไม่เป็นมืออาชีพ และไม่ใส่ใจ เราขอเรียกร้องให้ทางช่องสาม พิจารณาผู้จัดงานในอนาคตอย่างรอบคอบ และขอให้แน่ใจว่าสิทธิประโยชน์ของแฟนๆ จะได้รับการคุ้มครองด้วยนะคะ อืม ยังไงยังไงก็คือร้องเรียนไปถึงช่องสามว่าให้คัดกรอง Exhibitor หน่อยในการจัดงาน และยังรวมไปถึงงานแฟนมีตเขาอ้างอิงไปถึงฝูโจวชิงเต่าที่ผ่านมาด้วย เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวคืองานแฟนมีตที่เวียดนามครั้งเนี้ย บ่นกันว่าภายในฮอลล์อ่ะร้อน หายใจไม่ออกโอ้เราก็เพิ่งรู้เนอะ เพราะว่ามันมีคลิปเสียงออกมาเขาก็พูดพูดกันว่า hot hot แบบพูดเป็นภาษาเวียดนามบ้างอังกฤษบ้างนะคะ บอก ร้อนหายใจไม่ออก ชิงเต่าแล้วก็หนาว โอ้ ไม่มีความพอดีเลยค่ะ ไม่รู้นะหน้างานเขาว่ากันมาอย่างนี้อ่ะมาดูกันต่อ แล้วโอ้ไมออมเวียดนามยังออกมาโพสต์อีกว่า คำแนะนำและการช่วยเหลือในการเช็คอินของแฟนๆก็แย่มาก inter fan และแฟนๆชาวเวียดนามอ่ะมารวมตัวกันที่บูธของเจ้าหน้าที่โอ้ไมออมเวียดนามก็คือมารวมตัวกันที่หน้าบูธของบ้านเดี่ยว เพื่อสอบถามเส้นทางและขอความช่วยเหลือ อันนี้เป็นการชัดเจนเลยว่าจริงๆอ่ะงานนี้มันเป็นความรับผิดชอบของ Exhibitor นะ แต่ทางบ้านเดี่ยวอ่ะช่วยเหลือแฟนๆ เพราะเราอยากจะ support พวกเขา แต่ทีมงาน Exhibitor หายไปไหนคะ หากคุณได้รับเงินเพื่อการจัดงานแล้ว ก็ควรทำหน้าที่ของคุณให้เหมาะสมใช่ไหม นะคะ เออเกิดเป็นแฮชแท็ก แปลเป็นไทยก็คือแฮชแท็กเรียกร้องความยุติธรรมให้หลิงออมงานแฟนมีตเวียดนาม อืม ขึ้นแฮชแท็กเลยนะ ถัดมา อ่า มี food support ที่เอก็ยังว่า เอ๊ะ เวียดนามไม่จัด food support หรอใช่ไหมใช่ไหมจำกันได้ป่ะ ในคลิปของขวัญนะบอก เอ๊ะ เวียดนามไม่จัด food support หรอ เราก็รอดูเนาะ เพราะว่าไม่พลาดหรอก พี่หลิงบอกชอบเฝออะจะพลาดได้ไง ใช่ไหมอ่ะมาดูกันค่ะ ในเรื่องของ food support มีการปฏิเสธการสนับสนุนอาหารจากแฟนแฟนบ้านด้อมของชาวเวียดนามโดยสิ้นเชิง โดย Exhibitor เป็นผู้รับผิดชอบมื้ออาหารของศิลปินเอง โดยอ้างเหตุผลทางด้านความปลอดภัยของอาหารทำให้เกิดความจำเป็นในการที่จะต้องมีความโปร่งใส ดังนั้นทางบ้านเดี่ยวก็เลยขอหลักฐานภาพถ่ายที่พิสูจน์ได้ว่า ผู้จัดงานได้จัดเตรียมอาหารที่ได้สะท้อนถึงอาหารเวียดนามอย่างแท้จริงให้กับน้องหลิงน้องออม ตามที่ได้ระบุไว้ก่อนหน้านี้ในระหว่างงานแฟนมีตติ้งด้วย ก็คือเขาจะจัด food support ให้แต่ทาง Exhibitor ไม่อนุญาตนะคะเขาก็แนบ แนบคำตอบของทาง Exhibitor ที่ให้เขามาคือภาพนี้เลยค่ะ แปลได้ว่าในส่วนของการให้การสนับสนุนทางด้านอาหารนั้น ทางเราและศิลปินขอแสดงความนับถือและชื่นชม ความพยายามและความทุ่มเทของคุณที่มีต่อโปรเจกต์นี้ อย่างไรก็ตามเราต้องขอปฏิเสธคำขอนี้ด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้ก็คือ การตัดสินใจนี้ขึ้นอยู่กับข้อกำหนดด้านความปลอดภัยของอาหารที่เข้มงวด จากทางศิลปินและฝ่ายจัดการ อาหารที่ปรุงล่วงหน้าอาจกลายเป็นขยะหากไม่ได้รับประทานจนหมด และสภาพอากาศที่ร้อนอาจส่งผลต่อคุณภาพของอาหารได้ และข้อสองเหตุผลก็คือด้วยตารางงานที่แน่นและเพื่อให้ศิลปินมีสุขภาพดี มื้ออาหารจะถูกจัดเตรียมอย่างเคร่งครัด และได้รับการดูแลจากทีมงานเฉพาะทาง เพื่อให้แน่ใจว่าอาหารเวียดนามจะถูกนำเสนออย่างดีที่สุดแก่ศิลปิน อ่ะยังไงหรอเอ ฟังดูมันก็ดูมีเหตุผลนะ เพราะว่าอากาศร้อนเนี่ย ถ้าเอ่อดูแลไม่ดีอาหารมันจะเน่าเสียง่าย แล้วก็ อืม ถ้าฟังอย่างนี้แสดงว่าเขากลัวว่า food support ถ้ามามากเกินไปเดี๋ยวทานไม่หมดก็จะกลายเป็นขยะอย่างนี้หรอ ใช่ไหมเขาหมายความอย่างนี้มะเอตีความได้ว่าอย่างนี้นะหนึ่งเรื่องเรื่องของอากาศร้อนแล้วอาจจะเน่าเสียก็มีเหตุผลเนาะแต่ว่าที่อื่นอย่างประเทศไทยเราก็ร้อนเอว่าก็ร้อนเหมือนกันนะ แต่ว่าเวลาของพวกนี้เวลามาส่งหน้างาน มันก็อยู่ในห้องแอร์มันก็ไม่น่าจะเน่าเสียง่ายป่ะ แต่ในระหว่าง on the way หรอ ระหว่าง on the way ก่อนจะมาเออมันก็คือมันก็มีความกังวลอย่างนั้นเป็นไปได้ แต่ทำไมประเทศอื่นทำได้ละอ่ะประเทศจีนประเทศเขาหนาวก็โอเคอะนะ ของอาจจะไม่เน่าเสียง่าย แต่ประเทศไทยเราก็ทำเนอะอย่างงานแฟนไซน์ที่ผ่านมาเราก็มีเนอะโอ้ก็อันนี้ไม่รู้ว่าก็ต้องมารอดูต่อไปว่าจะยังไงกันเราก็ไม่แน่ใจอะเนอะแล้วแต่ว่าทางบ้านเดี่ยวเขาไม่ได้ว่าอะไรแต่เขาบอกขอดูรูปอาหารหน่อยที่เธอจัดให้กับทางศิลปินอ่ะเธอบอกว่าเป็นอาหารเวียดนามที่สะท้อนถึงความเป็นเวียดนามที่แท้จริงอะมีอะไร ก็ไม่รู้ว่าได้ไปหรือยังคือโอ้มันก็ปวดหัวเหมือนกันเนาะ <laughs> Exhibitor ก็ปวดหัวบ้านเดี่ยวก็ปวดหัวปวดหัวก็หมดเลยอะเอใจเย็นๆนะคะทุกคนเราก็แค่รับฟังว่าข้างนอกเวลาเขาจัดงานนอกประเทศเราอะเออมันเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นเผื่อว่าเราจะเอามาเป็นบทเรียน ไม่ได้จะเอามาซ้ำเติมหรืออะไรเราเอามาเป็นบทเรียนก็ได้ เวลาจัดงานที่บ้านเราเองอะไรอย่างเงี้ยเนอะดูทุกอย่างให้เป็นบทเรียนนะอ่ะมาดู ทางบ้านเดี่ยวน้องออมยังโพสต์อีกว่าเขาขออธิบายนะเขาบอกว่ามันมีโพสต์เกี่ยวกับการหยุดความร่วมมือสนับสนุน เมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ ก็คือตั้งแต่เมื่อเดือนที่เดือน สิบเอ็ด ปีที่แล้วนะ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่บ้านอ่ะ บ้านเดี่ยวเนี้ยปฏิเสธอย่างเป็นทางการที่จะเซ็นสัญญากับ บี ที ซี เอไม่แน่ใจ บี ที ซี คือ คนจัดงานหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะคะ ขอประทานอภัย ใครรู้มาบอกได้ แต่เอคาดว่านะ จะใช่ ทางบ้านขอยืนยันว่าบ้านเดี่ยวอ่ะไม่ได้รับผลประโยชน์ใดๆ หรือความช่วยเหลือแรงจูงใจหรือสิทธิพิเศษใดๆจากทาง บี ที ซี เลย ในการสนับสนุนบ้านเดี่ยวโอ้ไมออมเวียดนามที่งานแฟนมีต เหตุผลที่บ้านต้องมาโพสต์วันนี้ก็เพราะว่าเราต้องการรอให้งานแฟนมีตติ้งจบลงก่อน เพื่อจะได้ทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อเป็นการสนับสนุนน้องออมในงานนะคะ ตั้งแต่แรกเริ่มเราตั้งใจว่าหากเงินไม่พอก็จะให้ความสำคัญไปกับการใช้ แอล อี ดี ในโฮจิมินห์มากกว่าการสร้างบูธเช็คอิน ดังนั้นเราจึงเตรียมแผนสำรองไว้ในกรณีที่บูธเช็คอินถูกปฏิเสธเนื่องจากไม่ได้เซ็นสัญญากับคณะกรรมการจัดงานใช่และ บี ที ซี คือ Exhibitor นะคะ สิ่งที่คาดไม่ถึงก็คือ Exhibitor ไม่มีพื้นที่เพียงพอสำหรับให้เราจัดบูธเช็คอินให้กับแฟนเพจหลักของหลิงออมในเวียดนาม ไม่รู้ว่าสถานการณ์ในประเทศอื่นเป็นยังไงบ้าง สงสัยว่าผู้จัดงานได้เตรียมบูธเช็คอินเอาไว้ที่ไหนหรือเปล่า ถ้าได้จะใช้พื้นที่เท่ากับบูธของผู้จัดงานได้หรือเปล่า เพราะบูธของผู้จัดงานใช้พื้นที่มากกว่าที่บูธแฟนเพจจะได้ถึงสามเท่า นะคะ เกี่ยวกับบูธของขวัญของเรา จริงๆแล้วมันคือรถของขวัญนะคะ อย่างไรก็ตามเนื่องจากพื้นที่มีไม่เพียงพอเราก็เลยต้องยกเลิกโปรเจกต์นี้ไป แม้ว่าการออกแบบจะเสร็จสมบูรณ์แล้ว และราคาเช่ารถจะได้รับการพิจารณาอย่างรอบคอบแล้วก็ตาม จากนั้น Exhibitor จึงเสนอแผนทางเลือกอื่น นั่นก็คือให้ทำบูธของขวัญ ทางเราพอได้รับแบบจำลองจาก Exhibitor แล้ว ก็เลยบอกว่าฉันไม่ตกใจก็คงจะเป็นเรื่องโกหก ก็เลยต้องขอร้องให้ทางผู้ออกแบบออกแบบใหม่เพื่อให้ดูหรูหราที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และยังขอป้ายสแตนเพิ่มอีกสองป้ายด้วยนะคะ เพื่อเอาไว้วางข้างๆประกอบเพื่อให้มันดูสวยงามยิ่งขึ้น ในอดีตฉันเห็นโพสต์มากมายที่ตั้งคำถามถึงความสัมพันธ์ระหว่างโอ้ไมออมเวียดนามกับทางผู้จัดงาน บี ที ซี ตั้งแต่คำถามทั่วไปไปจนถึงการเสียดสี ทางบ้านอ่ะอ่านโพสต์เหล่านั้นทั้งหมดเลย แต่เหตุผลที่ฉันไม่พูดอะไรในเวลานั้นก็เพราะว่าอยากจะให้ความสำคัญกับการ support น้องออมมากกว่าในตอนนั้น ตอนนี้งานแฟนมีตจบลงแล้ว หากทุกท่านมีคำถามใดๆเกี่ยวกับปัญหานี้ โปรดอย่าลังเลที่จะทิ้งคำถามเอาไว้ ในส่วนของความคิดเห็นหรือว่ากล่องข้อความโดยตรง แล้วทางเราจะตอบกลับนะคะ แล้วเขาก็เอารูปรถของขวัญมาให้ด้วย คราวนี้เรื่องไปถึง บ้านเดี่ยวน้องออมที่ประเทศจีนค่ะ คือตอนนี้บ้านเดี่ยวน้องออมอย่างที่ทราบกันเขา รวมกันหมดแล้วนะ หลายๆประเทศเลยไม่ว่าจะเป็นมาเลเวียดนาม เอ่อจีนก็ร่วมนะคะ เออหลายๆประเทศรวมกันแล้วเป็น Union One World One Omelet นะ บ้านเดี่ยวน้องออมที่ประเทศจีนค่ะ ออกแถลงการสามภาษาเลยจีน ไทย อังกฤษนะคะ ออกมาหลังจากที่ บ้านเดี่ยวน้องออมเวียดนามเรียกร้อง บ้านเดี่ยวที่จีน support เข้าไปเลยค่ะ ออกในนามบ้านเดี่ยวน้องออม น้องออมประเทศไทยก็ร่วมด้วยนะ ออกแถลงการจากหลากหลายบ้านเลย มาเลก็มานะคะอ่ะมาดูกันว่าเขามีข้อเรียกร้องอะไร ข้อเรียกร้องทางช่องสามให้เข้มงวดในการคัดเลือกผู้จัดงานด้วย นะคะสำหรับน้องหลิงน้องออมในอนาคต อันนี้เอไม่แน่ใจว่าออกมาจากทาง บ้านที่ประเทศไหนนะ แต่ก็คือเขารวมกันแหละ อาจจะไม่ใช่บ้านที่จีนก็ได้ แต่เขาไม่รู้ใครออกก่อนล่ะ ไม่รู้ใครเป็นต้นงานเป็นแม่งานนะ แต่ออกมาก็คือทุกบ้านรวมกันนะคะ จากการจัดงานแฟนมีตติ้งหลิงออมที่ประเทศเวียดนามเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ทางออมสแกลนแฟมิลี่โอ้เดี๋ยวนี้เขาตั้งชื่อใหม่แล้วนะ เขาเรียกของเขาว่าทั้งหมดเนี้ย ออมสแกลนแฟมิลี่ครอบครัวหลักของน้องออมนะคะออมสแกลนได้รับรายงานเกี่ยวกับปัญหาหลายประการที่เกิดขึ้นภายในงานดังนี้ ข้อแรก สภาพแวดล้อมของสถานที่จัดงานไม่เหมาะสม สถานที่จัดงานขาดระบบปรับอากาศที่มีประสิทธิภาพ ส่งผลให้ศิลปินต้องปฏิบัติงานภายใต้อุณหภูมิที่สูง ซึ่งก่อให้เกิดความไม่สบายตัว และปัญหาในการหายใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องนี้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อสุขภาพของน้องออม แสดงว่าเมื่อวานข่าวมาที่ว่าน้องออมไม่สบายก็ก็คงจะจริงอะเนาะนะคะ อ๋อมีหน้าในงานเห็นมาน้องหลิงน้องออมต้องมีพัดลมไฟฟ้าป่ะนั่นน่ะร้อนเนาะ พี่หลิงก็ท่าทางไม่ดีเหมือนกันเนาะนะคะ นอกจากนี้ในรอบ sound check ซึ่งเดิมกำหนดไว้ในเวลาบ่ายโมงตรง ถูกเลื่อนออกไปจนถึงหลังบ่ายโมงยี่สิบห้านาทีและไปสิ้นสุดในเวลาบ่ายโมงสามสิบห้านาที รวมระยะเวลาเพียงสิบนาที ขณะที่แฟนคลับต้องรอภายใต้สภาพอากาศร้อนจัดเป็นเวลานาน อีกทั้งสิทธิประโยชน์ที่ได้รับไม่เป็นไปตามที่ Exhibitor ประกาศไว้แต่แรก และไม่คุ้มค่ากับค่าใช้จ่ายที่เสียไป หลังจากนั้นน้องออมมีเวลาเปลี่ยนชุดเพียง สิบห้า นาที และต้องเข้าร่วมกิจการ group photo ซึ่งเสร็จสิ้นในเวลา สี่โมงเย็น โดยงานเริ่มขึ้นจริงในเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที ตลอดระยะเวลาของงานแฟนมีต ศิลปินแทบไม่มีเวลาพักหรือแม้แต่เปลี่ยนชุด และงานสิ้นสุดลงในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบนาที หรอ หุยเสร็จนานเนาะ อ๋อ ถ่ายรูปเพราะว่าฮอลล์มันใหญ่อะเนาะ ผู้ชมเยอะ เป็นไปได้ เป็นไปได้ ข้อสอง พฤติกรรมไม่เหมาะสมของทีมงานผู้จัดงาน ทีมงานผู้จัดงานได้แสดงความคิดเห็นที่ไม่สุภาพและไม่ให้เกียรติต่อศิลปิน ทั้งในระหว่างงานและบนโซเชียลมีเดีย ซึ่งพฤติกรรมดังกล่าวไม่เพียงแต่เป็นการดูหมิ่นศิลปิน แต่ยังส่งผลกระทบต่อจิตใจของศิลปินและแฟนคลับอีกด้วย อันนี้ไม่รู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นใครรู้มาบอกหน่อยได้นะคะ อืม เขาไปแสดงอะไรหรอ พูดจาอะไรไม่สุภาพอย่างไรไม่รู้ใครรู้มาเล่าได้ ข้อสามค่ะ การละเมิดกฎของงานโดยทีมงานเอง ทีมงานผู้จัดงานใช้บัญชีโซเชียลมีเดียทำการไลฟ์สดงานแฟนมีต ทางที่มีการกำหนดห้ามไลฟ์สตรีมมิ่งโดยเด็ดขาด ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความไม่เป็นมืออาชีพอย่างร้ายแรงของผู้จัดงาน อ๋อ หรือว่าเขาไลฟ์เพื่อจะได้ให้คนที่ไม่ได้ไปงานมาดูช่องเขาช่องเดียวหรือเปล่า จะได้เป็นการหารายได้อีกช่องทางหนึ่งหรือเปล่าคะ อันนี้เอไม่รู้เหมือนกันใครรู้ก็มาเล่าได้นะ ข้อสี่ ข้อกังวลเกี่ยวกับลายเซ็นของศิลปิน ลายเซ็นของศิลปินบนบัตรที่แจกให้แฟนคลับ แตกต่างจากลายเซ็นปกติของหลิงออม ซึ่งก่อให้เกิดข้อสงสัยว่าผู้จัดงานอาจมีการปลอมแปลงลายเซ็นของศิลปิน เขาบอกว่าน้องหลิงน้องออมเซ็นไม่เหมือนไม่เหมือนเลยอ่ะ เออ อันนี้เราก็ไม่รู้นะ ทั้งนี้ปัญหาข้างต้นไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในประเทศเวียดนามเท่านั้น แต่ยังมีรายงานเหตุการณ์ในลักษณะเดียวกันจากการจัดงานที่เมืองชิงเต่าและฝูโจวประเทศจีน จึงเป็นที่ประจักษ์ว่าทางช่องสามควรแก้ไขในการคัดเลือกผู้จัดงานที่มีความเหมาะสมสำหรับการจัดแฟนมีต ซึ่งส่งผลให้ทั้งศิลปินและแฟนคลับได้รับความเดือดร้อนอย่างต่อเนื่อง และเป็นเรื่องที่น่าเสียใจเป็นอย่างยิ่ง ออมสแกรนด์แฟมิลี่ขอเรียกร้องให้มีการแก้ไขปัญหาดังกล่าวโดยเร่งด่วน และขอให้ทางช่องสามให้ความสำคัญกับประเด็นนี้อย่างจริงจัง โดยดำเนินมาตรฐานดังต่อไปนี้ข้อแรก ให้ยุติการร่วมงานกับผู้จัดงานที่ไม่มีความน่าเชื่อถือ ข้อสอง ให้ดำเนินการตรวจสอบประวัติและประเมินศักยภาพของผู้จัดงานอย่างเข้มงวด ข้อสาม ให้ความสำคัญกับสุขภาพของศิลปินเป็นลำดับแรกในทุกกิจกรรม เรื่องนี้เป็นประเด็นเร่งด่วนที่ต้องได้รับการแก้ไขโดยทันที เพื่อปกป้องสุขภาพของศิลปินและรักษาความไว้วางใจจากแฟนคลับด้วย จบปึ้ง เห็นยังไงหรอ ข้อเรียกร้องทางช่องสามมันดีทั้งนั้นล่ะค่ะ แต่ถ้าคิดในเรื่องของธุรกิจ ไม่ใช่ว่าไม่เห็นความสำคัญของสุขภาพน้องหลิงน้องออมนะ แต่ถ้าจะทำอย่างนี้ได้อะแสดงว่ามันจะต้องมีหลาย exhibitor อะที่มาร่วมกัน bid มาร่วมกันแข่งขัน ประมูลงานน้องหลิงน้องออมให้ไปแสดงที่ประเทศตัวเอง ความถามเกิดขึ้นว่ามันมี exhibitor ในต่างประเทศเยอะขนาดนั้นเลยไหมที่จะต้องถึงขั้นมาประมูลมา bid มาแย่งงานน้องหลิงน้องออมอะมันถึงจะคัดเลือกได้อะ มันจะคัดเลือกได้ต่อมิพูดง่ายๆก็คือมันจะคัดเลือกช่องสามจะคัดเลือก exhibitor ได้ก็ต่อเมื่อว่ามันมีหลาย exhibitor มาให้ช่องสามเลือกไง อันนี้ในความเข้าใจของเอนะเอก็ไม่รู้ว่าในความเป็นจริงอ่ะมันมี exhibitor ในประเทศนั้นๆน่ะมาให้น้องหลิงน้องออม มาให้ทางช่องสามคัดเลือกเยอะแยะขนาดไหนมันจะเลือกได้ก็ต่อเมื่อมี choice ไง คราวนี้ถ้ามันไม่มี choice มันมีแค่เจ้าเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องเลือกป่ะเพราะว่าเขาก็ต้องหาเงินเนาะ ช่องสามคือบริษัทเขาก็ต้องหาเงินนะคุณ นะอย่าว่าว่าหน้าเงินเลยคือจะทำอะไรเดี๋ยวนี้มันก็ต้องใช้เงินอะใช่ไหมไม่รู้นะอันนี้ขอประทานอภัยถ้าไม่ถูกใจใครแต่เอเห็นว่าอย่างนั้นจะเลือกได้ก็ต่อเมื่อคุณมีตัวเลือก ถ้ามันมีตัวเลือกเดียวมี choice เดียวก็ต้องเอาอะแต่ที่จะทำได้ช่องสามทำได้ก็คือเวลาร่างข้อสัญญาจะต้องให้ทีมทนายทีมกฎหมายร่างให้ครบเลยว่าจะต้องเป็นตามนี้เวลาเสร็จงานต้องตามนี้ตามนี้แบบต้องเป๊ะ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 อะมันก็จะครอบคลุม ในเรื่องของสัญญาแล้วก็จะเรียกร้องค่าเสียหายอะไรได้ คราวนี้ ถามว่ามีทำไหมเอว่าเขาก็คงร่างสัญญาไว้ครอบคลุมระดับหนึ่งแต่คราวนี้เมื่อมีปัญหาอันนี้เกิดขึ้นมาแล้วครั้งต่อไปในการเซ็นสัญญาครั้งใหม่ที่ช่องสามทำได้ก็คือในเรื่องของสัญญาที่ต้องร่างให้แบบครอบคลุมและที่สำคัญเลยก็คือถ้า exhibitor เจ้าไหนทำไม่ได้อะช่องสามกล้าฟ้องไหม <laughs> ปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละกล้าฟ้องไหมคือกล้าฟ้องไหมอะในประเทศจีนหรือประเทศอะไรอะมันต้องไปขึ้นศาลไหนอะต้องไปขึ้นศาลที่จีนปะ นั่นแหละมันจะยิ่งค่าใช้จ่ายบานเบอะปะแล้วถ้าเรื่องแบบว่ามันถ้าเอาจริงๆก็คือถ้ามันเรื่องเยอะอะ เจ้าอื่น exhibitor เจ้าอื่นเขาก็เฮ้ยเรื่องเยอะว่ะช่องสามไม่เอาดีกว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้อะเราก็คิดได้เนอะเพราะว่า เออใช่ไหมมันหลายอย่างอะคุณ มันก็เข้าใจช่องสามนะแต่ก็ก็ต้องก็ต้องร่างสัญญาให้ครอบคลุมแล้วก็ก็ต้องเริ่มมาประชุมกันได้แล้วว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ exhibitor ไม่ทำตามแผนที่ร่างสัญญาที่ทำไว้จะโดนค่าปรับเท่าไหร่และเสร็จแล้วกล้าฟ้องไหมตรงนี้แหละอืม นั่นก็คือช่องสามต้องกล้ากล้าจ้างทีมทนายที่เก่งอ่ะทีมกฎหมายอ่ะ เก่งๆแล้วแบบกล้าโชะเชะโชะเชะกับทางเมืองจีนอ่ะเออกล้าไหมอะไรอย่างเงี้ยแหละมันก็อยู่ตรงเนี้ยไม่รู้นะความเห็นส่วนตัวอ่ะก็จบไปตรงนี้แล้วกันใครมีคอมเมนต์ความคิดเห็นว่ายังไงก็มาร่วมแชร์กันได้นะเผื่อมันจะออกมาเป็นแนวทางที่สร้างสรรค์แล้วเผื่อแบบ มันจะเป็นผลดีกับน้องด้วยคราวนี้สุขภาพของน้องก็สำคัญค่ะคราวนี้แต่ว่าถ้าเซ็นสัญญาอะไรแบบถ้าเราร่างข้อสัญญาอะไรครอบคลุมแล้วคราวนี้ถ้าน้องหลิงน้องออมเกิดไม่สบายที่แบบว่าไปแสดงไม่ได้จริงๆมันหนักหน่วงอ่ะ มันก็ผิดผิดข้อสัญญาคราวนี้จะโดนฟ้องกลับอะไรอย่างนี้หรือเปล่ามันก็นะแต่ถ้าแบบแค่ปวดหัวตัวร้อนพอได้พอได้ถามศิลปินแล้วพอได้พอไหวก็โอเคแล้วก็เชื่อว่าโดยนิสัยของน้องหลิงน้องออมถ้าไม่ ไม่แบบว่าสุดๆหนักๆจริงๆ ไอ ซี ยู คงไม่ยอมให้ช่องสามต้องมาโดนฟ้องร้องเสียหายเพราะตัวเองหรอกก็คงฝืนเล่นไปแหละ เออ มันก็เป็นซะอย่างนี้นั่นแหละค่ะท่านผู้ชมนะคะเอาล่ะสำหรับคลิปนี้จบลงไปตรงนี้ละกัน คอมเมนต์กันได้ มีข้อคิดเห็นอะไรที่นะอยากจะเสนอแนะ หรือว่าความคิดเห็นดีๆอะไรก็มาเสนอแนะกันได้นะ เผื่อมันจะเกิด ไอเดียสร้างสรรค์ขึ้นมานะคะเอาล่ะ ก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านละกันนะคะ เรื่องหนักหน่อยแต่ว่าเป็นเรื่องที่มีประโยชน์กับน้องๆเองแหละในภายภาคหน้านะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ